สวัสดีครับร้านกรนะครับ ผมออกจากฟิวเจอร์มาแล้วนะครับ อยู่หมู่บ้าน JSP นะครับ ก็ออกมาเน้นขายออนไลน์นะครับ เพราะว่าออนไลน์อ่ะเดี๋ยวนี้มันโลกออนไลน์นะครับ ลูกค้าได้ถูกลงนะครับ ก็ อย่างทุกวันนี้ก็มีเพิ่มมาหลายรายการนะครับ Shopee Lazada JD Central Line Shopping แล้วก็อีก 2-3 รายการนะครับ เดี๋ยวนี้แข่งขันกันนะครับ พวกออนไลน์พวกนี้ก็แข่งขันกันเองนะครับ แข่งขันกัน dump ราคาเพื่อให้ลูกค้าได้ไปซื้อกันนะครับ แล้วก็ลูกค้าได้ถูกลงนะครับ ได้ผ่อนนะครับ ได้ยืมเงินนะครับ ลูกค้าก็ happy ร้านค้าก็ happy ด้วยนะครับ ก็ ใครที่ ต้องการอะไรหมายความว่า บางที YouTube เนี่ยผมทำแล้วผมก็ ไม่ได้มาตอบแอดมินก็ไม่ได้ตอบนะครับ มุมล่างนะครับ มุมล่างจะเป็นรูปแบบนี้นะครับ นั่นนะครับ มุมล่างนะเล็กๆ ลูกค้ากดเลยกดปุ๊บมันจะขึ้นรายละเอียดขึ้นมาให้ ลูกค้าจะไปคุยกับที่ Facebook IG หรือว่า ใน LINE นะครับ ผมแนะนำใน LINE นะ @kron นะครับ จะเป็นอัลบั้มเลย แล้วก็มีส่วนลดด้วยนะครับ กดสั่งซื้อในนั้นได้เลยนะครับ ก็สำหรับคนที่ดู YouTube ผมจบแล้ว ต้องการสั่งซื้อก็ไปที่ LINE ได้เลย @kron นะครับ กระเป๋า เดินทางผมเรียกกระเป๋าสะพายข้างเดินทางนะ ตัวนี้ สินค้าที่ผมขายเนี่ย 99% เลยนะครับ ผลิตครั้งเดียวหมดแล้วหมดเลย ไม่มี คือผมขายหมดก็คือผมไม่สามารถสั่งมาได้อีกนะครับ ให้ผมมีเงินก็ผมก็ซื้อไม่ได้เพราะเขาไม่ได้ผลิตนะครับ ของแท้จะเป็นแบบนี้ ของแท้ไม่ทำ2รอบนะครับ ก็ ตัวนี้นะครับ ถือก็ได้นะครับ แล้วก็สะพายข้างก็ได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นผ้าแคนวาสนะครับ ทรงกลมนะครับ ทรงกลมนะครับ ข้างๆมีที่ใส่นะครับ จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ จะเป็นตีนตุ๊กแกนะครับ ทั้งสองข้างเลย นะครับ ใส่ของได้นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นวัสดุเหล็กนะครับ สายสามารถถอดได้ ตัวนี้เป็นเหล็กนะครับ ตัวนี้เป็นเหล็ก สะพายข้างได้นะครับ สะพายข้างได้นะครับสะพายข้างได้ถือได้นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมาะกับพวก ที่ผมขายนะพวกเตะบอลทั้งนั้นเลย เอาไปใส่รองเท้า อะไรพวกนี้นะครับ สายถอดได้นะครับ สายถอดได้ สายปรับได้ด้วยนะครับก็สั้นยาวได้ด้วย เหมือนกัน ตรงนี้เป็นเหล็กหมดเลยนะครับตรงนี้เป็นวัสดุเหล็กหมดเลย โทษทีลูกค้า ตัวนี้ช่องไม่ค่อยเยอะหรอกนะครับ เน้นใช้งาน ข้างในนะครับข้างใน ด้าน อันนี้มีโลโก้ผมเรียกด้านหน้านะ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังมี1ช่องนะครับเป็นซิปนะครับซิปยาวเลยนะครับ ซิปยาวเลย เห็นไหมลูกค้านี่ผมเปิดไว้แล้วนะครับเป็นซิป ยาวเลยคือยาวมาทางนี้เลยนะครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ข้างหน้านะครับ โทษทีลูกค้าข้างหน้าคือข้างหน้าตรงนี้นะ ก็จะมีอีกซิปหนึ่งเป็นตะแกรงนะครับเป็นตะแกรง เป็นตะแกรงนะครับ ผมเปิดซิปเอาไว้ให้แล้วนะครับนี่เป็นตะแกรงนะครับ นี่คือตะแกรงนะครับเห็นไหมลูกค้า เห็นเนาะ ประมาณนี้นะครับ ข้างในมี3ช่องทั้งหมดนะครับข้างหน้าช่องหนึ่งข้างหลังช่องหนึ่งตรงกลางช่องหนึ่งนะครับก็ยาวเลย ข้างในก็ซิปยาวอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ข้างๆนี่อีกช่องสองเป็น2ช่องนะครับ สาย ถอดได้นะครับก็ หายก็ไม่มีอะไรซื้อนะครับ มันจะมีอีกชุดหนึ่งเป็นชุดคลาสสิกอ่ะ นั่นแหละที่มี5สีอ่ะมี5สีมี5สี2แบบอันนั้นเนี่ย แค่2ตัวนั้นอ่ะที่ผลิตตลอดนะครับนอกนั้นก็ หมดแล้วหมดเลยนะครับตัวนั้นก็690นะครับ690ก็ จะเล็กกว่านี้จะเล็กกว่านี้นะครับเล็กกว่านี้หน่อยหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็นทรงกลมนะครับ โลโก้นะครับโลโก้จะเป็นปักนะครับสีขาวคือจะปักนะครับแล้วก็จะมีขน เป็นผ้า คุยๆขึ้นมานะครับคุยๆขึ้นมา ทั้งแดงทั้งดำนะครับ จะเป็นผ้าๆอย่างนี้เลย <laughs> ประมาณนี้นะครับ ขนาดนะครับ ผมย้ำเสมอนะลูกค้าผมไม่ขายของปลอมนะครับ แล้วก็ทุกแบบอ่ะไม่ใช่ว่าจะต้องมีปลอมนะครับปลอมจะมีแบบที่มากกว่าแท้แล้วก็แปลกกว่าแท้นะครับ แล้วก็ปลอมมีสีที่เยอะกว่าแท้นะครับ คือง่ายๆอ่ะในช็อปเนี่ยคืออย่างผมอย่างเงี้ยในช็อปเนี่ยของปลอมเนี่ยจะมีแค่ เท่าที่ผมรู้นะคือ2แบบเท่านั้นเองที่มีของปลอมที่เหมือนกับช็อปนะครับนอกนั้นก็คือไม่เหมือนช็อปเลยนะครับแตกต่างกันไปเลยนะครับ ขนาดนะครับ กว้างนะครับกว้างนะ กว้างนะครับ 15.5 นิ้วนะครับ 15.5 นิ้วนะครับ 15.5 นิ้วนะครับ ลึกกับสูงเท่ากันเพราะมันเป็นวงกลมลึกกับสูง สูงกับลึกนะครับเท่ากัน8นิ้วครับ8คูณ8นะครับนิ้วนะครับ ก็ประมาณนี้ ใส่รองเท้าเตะบอลได้ใส่เสื้อผ้าได้ ก็ได้เยอะอยู่นะครับ ก็ได้เยอะอยู่นะ ราคานะครับราคา 1,090 บาทนะครับ 1,090 บาทนะครับ ก็ ผมย้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ลูกค้าที่สนใจสินค้าในดูใน YouTube ผมแล้ว แล้วผมติดต่อ ตัวช่องทางไหนก็คือมุมที่เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้นะครับ หรือไม่ก็แอดไลน์ @kron นะครับ แล้วก็ กดดูเมนูเลือกดูเมนูได้เลยนะครับ แยกเมนูเอาไว้ให้แล้วนะครับ เพื่อให้ลูกค้าได้ดูง่ายๆนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อได้เลย มีส่วนลดได้เลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมกดให้ดู @kron นะครับ พอเข้าไปแล้ว มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ ก็ตรงนี้กดเป็นเมนูนะครับ ง่ายกดง่ายครับ คือเล่นเหมือนไลน์โทรศัพท์เหมือนลูกค้าเล่นไลน์เลย วงกลมนี่คือเมนูเล็กๆนะครับ เมนูเล็กๆเนี่ยเลื่อนได้นะครับ ก็จะแยกเป็นกระเป๋าสำหรับ Japan ก็คือลูกค้าเห็นคำว่าทั้งหมดนี้ไหมกดไปครับ กดปุ๊บนะครับ แล้วก็เลื่อนลงมา คือข้างล่างจะเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะครับ ก็ญี่ปุ่น pre-order นะครับ พวกนี้เป็นรูปญี่ปุ่นหมดเลย กดสั่งซื้อในนั้นได้เลยในระบบลูกค้าจะได้ส่วนลดด้วยนะครับ กดง่ายกดไม่ได้โทรถามผม นี่คือส่วนลดนะครับ ก็คือลด 80ลด30ลด150นะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะ ซื้อกันเยอะๆผมก็จะได้ส่วนลดจากไลน์เพิ่มขึ้น แล้วก็ลดเยอะขึ้นนะครับ ก็เป็นข้อดีของลูกค้าด้วยที่ได้ลดเยอะขึ้นนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็กดติดตาม YouTube ผมด้วยนะครับ ผมไม่ได้เน้น ทำมาเพื่อทำเอาเงินใน YouTube ผมทำมาเพื่อ ทำเอาไว้ให้ เวลาลูกค้าที่ไม่รู้จัก YouTube ผมเนี่ย ลูกค้าแอดมาเลยขอรูปเพิ่ม แอดมินก็จะส่งลิงก์ YouTube ให้เลย จบ เห็นทุกมุมนะครับ ประมาณนี้ ก็ยังไงฝากติดตามผมด้วยนะครับร้านกรนะครับ สวัสดีครับ